สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหงอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหงจะมาสอนเรื่องขนาดของรูปร่างรูปทรง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียน คุณครูหงอยากให้เด็กๆมาท่องคำคล้องจองหรือเพลง เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไปเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปท่องคำคล้องจองหรือเพลงกันนั้น คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งครั้ง และครั้งที่สองคุณครูก็จะให้เด็กๆอ่านตามนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมเอ่ย ถ้าในเมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะหนึ่งครั้ง เพลงรูปร่างรูปทรง วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองดูจึงได้รู้แตกต่างกัน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็ท่องให้เด็กๆฟังไปก่อนแล้วหนึ่งครั้ง และครั้งที่สองครั้งนี้ เด็กๆจะต้องอ่านตามคุณครูนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย 1 2 3 เพลงรูปร่างรูปทรง วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองดู จึงได้รู้แตกต่างกัน เอาละค่ะ เด็กๆลองดูสิในคำคล้องจองหรือว่าเพลงที่เด็กๆอ่านนั้น มี รูปร่างรูปทรงอะไรบ้างคะ มีสี่เหลี่ยมถูกต้องค่ะ มีอะไรอีกเอ่ย สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ และอันสุดท้ายล่ะอะไรคะ วงกลม ถูกต้องค่ะ ก็จะมีทั้งวงกลม สี่เหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเรียนกันเลยดีกว่าว่าวันนี้คุณครูจะสอนอะไรเด็กๆกันบ้างนะคะ มาค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะสอนกับเด็กๆเรื่องรูปร่างรูปทรงนั่นเองเด็กๆดูซิ ดูรูปที่คุณครูถือสิคะว่ารูปนี้คือรูปอะไร เด็กๆรู้ไหมเอ่ย วงก ม ถูกต้องค่ะอันนี้คือรูปวงกลมนะคะคุณครูก็ติดไว้ให้เด็กๆดูเนาะ นี่รูปวงกลมแล้วนี่นะคะรูปอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง อันนี้คือรูปวงรีนะคะอันนี้คือรูปวงรี รูปวงรี ต่อมานะคะอันนี้คือรูปอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมคุณครูก็จะติดไว้ตรงนี้นะคะ รูปสุดท้ายค่ะรูปสุดท้าย ถูกต้องนะคะเด็กๆอันนี้คือรูปสามเหลี่ยมค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย รูปที่ติดตรงนี้ค่ะที่คุณครูติดตรงนี้ทั้งสองด้านของคุณครูเลยเด็กๆรู้ไหม ว่าเป็นยังไง ว่าเป็นรูปยังไงคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปวาดหรือรูปถ่ายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น สิ่งของต่างๆที่อยู่ในตะกร้าจะเป็นรูปทรงอะไรนั้นลองดูซิเดี๋ยวคุณครูจะลองหยิบมาดูนะคะว่าจะเป็นรูปอะไร อันนี้คืออะไรคะเด็กๆรู้ไหม ถูกต้องค่ะอันนี้คือลูกบอลและเด็กๆรู้ไหมว่าเป็นรูปทรงอะไรคะ ทรงกลมถูกต้องค่ะอันนี้คือลูกบอลที่มีรูปทรงทรงกลม แล้วเด็กๆดูซิอันนี้คือรูปอะไรคะ พิซซ่า ถูกต้องค่ะอันนี้คือรูปพิซซ่า ที่มีรูปร่างรูปทรงเหมือน สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ พิซซ่ามีรูปร่างรูปทรงเหมือนสามเหลี่ยม ต่อไป ไข่มีรูปร่างรูปทรงเหมือน วงรีใช่ไหมคะ ต่อไป อันนี้คือ กล่องสบู่ค่ะอันนี้คือกล่องสบู่ที่มีรูปร่างรูปทรงคล้ายเหมือน รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้คือ รูปปิงปองที่มีรูปทรงเหมือน วงกลมนั่นเอง ต่อไปค่ะต่อไป อันนี้รูปอะไรคะ แตงโม รูปแตงโม มีรูปร่างรูปทรงเหมือน รูปทรงเหมือน สามเหลี่ยม ถูกต้องนะคะ ต่อไปอันสุดท้าย อันนี้ มีรูปร่างรูปทรงเหมือน วงรี ถูกต้องนะคะ เด็กๆลองดูซิ ว่าสิ่งของที่อยู่ข้างหน้าของคุณครูนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ เรามาช่วยกันนับกันดีกว่าค่ะเริ่มนับนะนับ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8สิ่งของที่อยู่ข้างหน้าของคุณครูมีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆมี8ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูขอเก็บใส่ตะกร้าก่อนนะคะ คุณครูก็เก็บสิ่งของของคุณครูใส่ในตะกร้าแล้วต่อไปนะคะคุณครูอยากจะ ให้เด็กๆเนี่ยออกมาติด รูปร่างรูปทรงที่อยู่ในตะกร้าของคุณครูติดบนกระดานให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะ ในเมื่อได้แต่ก่อนที่เราจะไป ติดนั้นเรามารู้ก่อนว่ารูปร่างรูปทรงที่อยู่บนกระดานของคุณครูนั้นมีอะไรบ้างเอาล่ะค่ะคุณครูจะบอกเด็กๆนะเด็กๆตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะต้องเอาสิ่งของที่อยู่ในตะกร้าของคุณครูนั้นมาติดลงบนกระดานนะ เอาล่ะรูปแรกนะคะก็คือรูปวงกลมนะคะรูปแรกก็คือรูปวงกลมรูปที่สองก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปที่สองก็คือรูปสี่เหลี่ยม รูปที่สามนะคะก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะรูปสามเหลี่ยมรูปสุดท้ายก็จะเป็นรูปวงรีนะคะรูปสุดท้ายก็จะเป็นรูปวงรีในเมื่อเด็กๆได้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูขอตัวแทน ขอตัวแทนออกมาติดบนกระดานให้คุณครูหน่อยนะคะถ้าใครนั่งตัวตรงคุณครูก็จะให้คนนั้นออกมาก่อนนะคะ เอาละค่ะใครนั่งตัวตรง น้องมดน้องมดช่วยคุณครู ติดรูปภาพบนกระดานหน่อยสิคะ น้องมดลองสุ่มหยิบมาสิว่าตัวเองได้รูปอะไร น้องมดได้ กล่องนมไมโลใช่ไหมคะกล่องนมไมโลนั้นมีรูปร่างรูปทรงเหมือนอันไหนคะ เหมือนอันนี้ใช่ไหมคะ รูปร่างกล่องไมโลมีรูปร่างรูปทรงเหมือนสี่เหลี่ยม ก็เอาไปติดเลย โอเค ในเมื่อเด็กๆติดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เด็กๆทำกิจกรรมกันอีกหนึ่งอย่าง กิจกรรมของคุณครูนั้นนี่คุณครูจะมาโชว์เลยนี่ อันนี้เรียกว่ากล่องมหัศจรรย์ สร้างสีสันนั่นเอง กล่องมหัศจรรย์สร้างสีสันของคุณครูนั้นก็จะมี รูปปัดอยู่ในนั้นนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย มีสีอะไรบ้างเอ่ย มีทั้งสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีทองใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะแบ่งกลุ่มให้เด็กๆนะออกเป็น4กลุ่ม กลุ่มนี้กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3แล้วก็กลุ่ม4นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวคุณครูจะแจกอุปกรณ์ให้เด็กๆนะคะ เมื่อคุณครูแจกอุปกรณ์ให้กับเด็กๆแล้วเด็กๆอย่าเพิ่งจับอุปกรณ์ของคุณครูนะเด็กๆต้องรอฟังคำสั่งของคุณครูก่อนนะคะ เอาล่ะค่ะในเมื่อเด็กๆได้อุปกรณ์กันไปแล้ว เมื่อเด็กๆได้อุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ เด็กๆลองหันหน้ามาหาคุณครูซิ ในกล่องของเด็กๆนะคะก็จะมี ลูกปัดหลากสีใช่ไหมคะ ก็จะมีลูกปัดหลากสี มีทั้งตัวการ์ตูนที่เป็นรูปช้างใช่ไหม เสร็จแล้วก็เด็กๆก็จะมี เชือกหรือเส้นเอ็นนะคะนี่ในกล่องตรงนั้นนะ เด็กๆดูครูก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะร้อยให้เด็กๆดูก่อนจากนั้นคุณครูก็จะปล่อยให้เด็กๆทำเอง ดูก่อนนะเด็กๆดูก่อนนะคะ นี่นะคะคุณครูก็จะร้อยก่อน คุณครูสนใจสีเหลืองหรือสีทองคุณครูก็จะใส่ลงไปก่อนนะคะจากนั้นคุณครูสนใจช้างคุณครูก็จะช้างลงไป จากนั้นก็จะเป็นสีทองต่อ แบบนี้นะคะ ร้อยไปเลย นี่ แบบนี้ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะแบบนี้นะคะก็จะได้ประมาณนี้แต่เมื่อเสร็จแล้ว เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะสวยไหมคะ ในเมื่อ ของคุณครูสวยคุณครูก็จะให้เวลากับเด็กๆนะคะในการทำ การร้อยลูกปัดของตนเองนะคะเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ ทำกิจกรรมกันสนุกไหมคะวันนี้ สนุกใช่ไหม แล้ววันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้างคะ รูปร่างรูปทรงใช่ไหมคะ แล้วอะไรอีกเอ่ย รูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหม ทั้งแบบ รูปภาพเสร็จแล้วก็ทั้งแบบ ที่จับต้องได้ใช่ไหมคะ คุณครูยังไม่ได้บอกเด็กๆใช่ไหม แต่คุณครูจะขอเสริมกับเด็กๆนิดนึงนะคะ จากที่คุณครูไม่ได้สอนเด็กๆไปเนาะ เอาละค่ะ คุณครูขอเสริมนิดนึงนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า รูปภาพ หรือภาพวาดนั่นเองนะคะ ส่วนอันที่พวกเราเอาติด ตรงกระดานหรือป้ายนิเทศของคุณครูนั้น อันนี้คือเป็นรูปร่างรูปทรงที่จับต้องได้นะคะ สัมผัสได้แบบเป็นๆนี่เห็นไหมบีบได้ด้วยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ารูปทรงเนาะที่จับต้องได้สัมผัสได้นะคะ ส่วนกลมนะคะ ที่เป็นภาพวาดหรือภาพถ่ายนั่นเอง วันนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนทั้งรูปร่างรูปทรง รูปร่างรูปทรงของ วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วก็วงรีนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังได้รู้อีกว่าอันไหน สัมผัสได้ อันไหนสัมผัส ไม่ได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ